ข้องโทกแล้วก็ร้อยยังอยู่จริงครับ
เออเอาไก่ย่างไง
ไก่ย่างไม้ห้าบาทครับ ฉี่เป่ากองร้อยวันนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในที่ซอยแม่เนียนนะครับ
อันนี้ไปนี่
นี่คือร้านไก่ย่างของมาอัมพลนะครับไก่ย่างที่นี้นะครับเห็นเขาว่าร้อยนัดนะครับแล้วก็โต้กันนะครับไม้ห้าบาท
ตอนนี้เจอแล้วนะ อันนี้จะเอเจจะมี
ร้านมาอัมพลนะครับและก่อนเนี่ยจะขายอยู่ที่ปากซอยสมัยนะครับแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่แต่หน้าที่ซอยแม่เนียนครับ
เหนือไม่ต้องใช่ไหม
ถูกไม้ถูกเสียบนะครับห้าบาทต่างเปลี่ยนนะครับอืม มันขัดแย้งกับเศรษฐกิจตอนนี้นะครับแต่ว่ามาอัมพลนะครับยังใกล้ราคาถูกนี้ทุกวันครับ ร้านนี้ฮะไม่อยาก อยู่ตรงข้ามลานชาป่าเมืองครับ เริ่มขายเป็นซ่องช่วง ตั้งแต่หัวเช้ามืดจนถึงตีเก้า แล้วก็ช่วงบ่ายจนถึงประมาณสองทุ่ม นี่ก็แค่สองทุ่มแล้วคนจังอู้เม็ดเลยครับ เจนว่ามีคนมาซื้อเลยเลยนะครับ ชีเปาของทกวันนี้นะครับในเมืองสตูลนี่ ต้องไก่ย่างห้าบาท ของมาอัมพลครับ